ถามเรื่องนี้ก่อนไหมถามเรื่อง
เรื่องอะไร
เรื่องงานก่อนเรื่องว่าเรื่องแหละเออ กันไปกันมาแม่ก็
ค่ะ
แล้วจะให้ถามทุ่งลาเวนเดอร์ไหม
ทุ่งลาเวนเดอร์คืออะไรวะ
เสียแล้วเอาเดี๋ยวแม่ดู
ฮะ
ไม่ถามแล้วไม่ถามแล้วไม่ถาม
ฮะเหรอ อะไรวะ
ไม่ไม่ไม่ถามไม่ถาม
ค่ะ ตอนนี้ผลงานก็
นะ ไม่ได้อัปเดต
อ้าว
ไม่มีผลงานเลยไม่อัปเดตนะ อ่ะพี่ลูกเกดวันนี้ครับคัดเลือกน้องๆเนาะห้าสิบคนกับ
ค่ะ
Thai Face Top Model ครับเป็นไงบ้างครับ
วันนี้ก็อ่าก็ดีใจมากๆเพราะว่า
ครับ
มีน้องๆที่เราอ่า
อืม
หวังว่าเราจะได้เจอก็คือน้องๆที่ไม่เคยมีผลงานอะไรมาก่อนเลย ไม่เคยเดินแบบไม่เคยประกวด แล้วก็เอ่อมาแล้วแบบมาแบบเดิน เดินไม่ไม่มั่นใจกลัวแล้วเดินเซบ้างคือแบบใหม่มาก
ครับ
เรารู้สึกว่าเห็นความสดใหม่ของพวกเขาอ่ะมีเพชรหลายเม็ดอยู่เหมือนกันเรารู้สึกดีใจมาก แล้วที่ surprising นี่คือเจอผู้ชายที่แบบรู้สึกว่า โอ้โห สูงนะคะ แล้วก็อย่างที่พี่อาร์ตบอกกะโหลกดูดีมาก พอเปิดผมเปิดเห็นหน้าผาก
ครับ
ดูโปรไฟล์แบบว้าวมากเลย
อืม
รู้สึกว่า ดีใจอะว่าโอเค เรามาถูกทางแล้วค่ะ
อืมในฐานะที่พี่เกดก็เป็นแบบซูเปอร์โมเดลมองเห็นอะไรไหมครับว่าเด็กที่เราจะปั้นจะเป็นแบบตัวท็อปของระดับประเทศหรือว่าเป็นแบบส่งออกไปแบบ
ค่ะ ค่ะ
ต่างประเทศได้
ที่เราโฟกัสเนี่ยคือส่งออก
ครับ
นะคะไปไปอเมริกานะคะไปต่างประเทศ แต่ว่า ศักยภาพในการที่จะเอ่อเดินแบบในเมืองไทยไหมก็มีหลายคนอยู่นะคะ
ครับ
หรือไม่ก็บางคนความสูงอาจจะไม่ได้มาตรฐาน แต่รู้สึกว่าเอ๊ะทาง advertising ในการขายงานทางโฆษณาหรือภาพนิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายคนหรือบางคนเอ๊ะเรื่องของการแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็ก็เห็นแววอยู่เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้สึกว่าการที่น้องมาอยู่ตรงนี้แล้วก็อาจจะใช้อ่าอ่าแพลตฟอร์มนี้เนี่ยในการเปิดประตูแล้วก็มีอ่าเขาเรียกอะไรมีโอกาสก็ก็เยอะอยู่ค่ะหลายคนอยู่ค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม อืมครั้งแรกก็เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วพี่เกดแบบรู้สึกไงบ้างเอ่ยครับมีน้องมาสมัครกันเยอะมาก
อ่าในการที่เข้ามาสมัครเยอะมากเอ่อหลายๆคนนะคะเอ่อก็ก็ก็รู้สึกดีดีมากเลยอย่างอย่างวันเนี้ยในการที่วางแผนเนี่ยห้าร้อยคน
ครับ อืม
ก็ก็รู้สึกดีมากแล้วพรุ่งนี้ก็อีกห้าร้อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่า เอ่อการ feedback กลับมาค่อนข้างดีมีเห็นเลยว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะก้าวเข้าสู่วงการ
ครับ
แต่ไม่มีแพลตฟอร์มหรือว่าไปมาหลายแพลตฟอร์มแล้วแล้วก็มองตรงนี้เอาไว้ก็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 เป็นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ครับ อืมอย่างแบบทรงไหนครับใบหน้าไหนไทยต่างชาติอะไรแบบเนี้ยที่แบบพี่เกดโฟกัสแล้วก็แบบอยากได้จริงๆเออ
อืม มีหลายคนที่ไทยแท้มาแล้วรู้สึกว่าโอ้โห dark skin
อืม
ผิวแทนผิวคล้ำแล้วก็ อ่าเราเรียกกันกะโหลกนะ หน้าศีรษะเนี่ยดูดีมี shape มี jawline อะไรเงี้ยดีบางคนสัดส่วนก็ดีหมายความว่าใน body ของการลงตัวก็ดีนะคะเอ่ออาจจะแบบหน้าดีมากแต่ไม่สูงมากหรือสูงมากแต่หน้าก็ยัง
อืม
อีกนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งโอเคแบบ perfect มากทั้งสัดสัดส่วนความสูงหน้า มีอยู่ประมาณ สองสาม คนแต่ส่วนคนอื่นเนี่ยน่าจะไปพัฒนาได้ค่ะ
อืม อยากให้พี่เกดฝากติดตามหน่อยครับ Thai Face Top Model ครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ Thai Face Top Model ค่ะ เราจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะเราจะปั้นนะคะ น้องๆรุ่นใหม่ที่จะถูก export ออกไปต่างประเทศนะคะ ในเรื่องของการเดินแบบการเป็นนางแบบนายแบบนะคะ
ครับ
อยากจะให้ทุกคนเนี่ยติดตามการพัฒนาของเขา แพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มปั้น เด็กล้วนๆ ปั้นแบบจริงจังค่ะ
ครับ อ่ะพี่ลูกเกดขออนุญาตถามกับอีกเนาะอีกเวทีหนึ่งก็คือตอนนี้มันเริ่ม จัดแบบแข่งขันอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วก็อาจจะแบบเอ๊ะถามว่ามันเกิดกระแสอย่างงู้นอย่างนี้อะไรนะเรามองไงบ้างแบบเปรียบเทียบกันอะไรเงี้ย
นะยังไง พูดมาดีๆ ตรงๆ งง อย่าอ้อมจะถามก็ถาม แบบ
The Face อ่ะ The Face ครับอ่ะ
อ่าทำไม
The Face Thailand ก็จัดประกวดไปแล้วก็จะแบบมีเปรียบเทียบกันในฐานะที่แบบพี่ลูกเกดก็เคยเป็น
คะ ค่ะ
mentor อะไรอย่างนี้ครับเออนะตอนนี้
อืม ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าอ่า
ครับ
The Face Thailand กับ Thai Face Top Model เนี่ยเป็นคนละแพลตฟอร์มนะคะสำหรับที่นี่ตรงนี้เนี่ยเราตั้งใจที่จะปั้น
อืม อืม
นะคะ ปั้นเด็กเพื่อจะส่งไปนะคะไปเป็นโมเดลที่เมืองนอกอากับเอเจนซี่ที่ทางเราได้ติดต่อแล้วก็ มีสัญญากันเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแพลตฟอร์มนี้ก็อย่างที่บอกเราปั้น เราสอนให้เดินแบบถ่ายแบบ สอนภาษาด้วย เรื่องของการแสดงก็มีในเรื่องของการพูดนะคะเอ่อที่ที่ การ carry body language นี่ก็มีด้วยนะคะในสอนในเรื่องของการ styling ต้องมี styling ด้วยนะคะ จะเรียนรู้ทั้งหมดเลยที่นี่ก่อนที่เราส่งเขาไปเมืองนอก เราจะไม่ได้ส่งแบบปุ๊บได้ปั๊บแล้วก็ไปเลยไม่ค่ะ เขาต้องถูก training เพราะว่าเขาจะเป็นตัวแทนของนางแบบไทยนายแบบไทยค่ะ เพราะฉะนั้นไปแล้วเนี่ยจะไปแล้วแบบสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้เลยก็ไม่ได้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง train ให้เขาให้มากที่สุดก่อนที่เราส่งเขาไปค่ะ เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มเนี่ยคนละแพลตฟอร์มนะคะ เราจะไม่เห็น เสน่ห์ของ The Face Thailand ก็เป็นอีกแบบหนึ่งของ ไทย Top Model ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ
ครับกับกับกระแสแบบว่าที่ยังมีแบบเทียบกันเวทีนี้เวทีนี้อะไรเนี่ยพี่รู้สึกพี่เกดรู้สึกไงบ้างอืม
นะคะ มันเทียบกันไม่ได้เพราะมันเป็นคนละแบบ
อืม
นะคะคนละคนละสไตล์คนละแบบเลยนะคะจุดประสงค์ของทั้งสองแพลตฟอร์มก็แตกต่างกัน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนเปรียบเทียบไหมแน่นอนอยู่แล้วแต่บทบาทของเกดในที่เคยเห็นในรายการ The Face Thailand เป็นแบบหนึ่งแล้วของ Thai Face ก็อีกแบบหนึ่งค่ะใช่
พี่เกดมองว่าแบบว่าเป็นคู่แข่งกันไหมหรืออะไรไหมคนบอกว่าเออนี่แหละทำไมเป็นคู่แข่งกันอะไรไหมกับ กระแส
จะเป็นคู่แข่งเอาอย่างนี้อย่างที่เกดบอกคนจะเปรียบเทียบไหมแน่นอนนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยให้ดูนะคะมองจุดประสงค์ของแต่ละแพลตฟอร์มก็จะเห็นความแตกต่างแล้ว
ครับ อืม
นะคะใช่อันนี้เราเราเน้นในการปั้นเด็กจริงๆค่ะ
อืมอย่างชาวเน็ตก็อาจจะมีแบบคอมเมนต์แบบแซะนู่นนี่นั่นกันแต่
จะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไป
ครับ
นะจุดประสงค์คืออะไร ต้องดู
อืม
นะคะแล้วต้องเข้าใจตรงนี้
ครับ
ไม่ต้องให้เกดต้องมานั่งชี้แจงน่าจะดูออกนะคะแพลตฟอร์มเราเรียกว่าแพลตฟอร์มนี้คุณจะเห็นการพัฒนาของเด็กนะคะรายการ The Face ก็อีกแบบหนึ่งใช่ค่ะ
อืมนอยหรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่เจแบบว่ามีนอยมีเบื่อเซ็งไหมว่าคอมเมนต์ที่มันยังแบบ
คะ จะนอยทำไมอ่ะ
กันไปนู่นนี่นั่นกันอยู่มันไม่จบ
จะนอยทำไม มันต้องชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องมาให้เก็บมานั่งสอนหรอก
อืม อืม
น่าจะเข้าใจนะคะนี่คือเราให้โอกาสเด็ก นะคะที่จะมีแพลตฟอร์มในการที่จะเติบโตเอ่อเติบโตแล้วก็เรียนรู้
อืม
แล้วเราปั้นเพื่อจะส่งไปเมืองนอก
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ คงไม่เห็นเก็บมานั่งด่าพี่อาร์ตหรือพี่ใหญ่หรอกไม่มันคนละแพลตฟอร์ม
อืม อืม
เข้าใจตรงนี้แค่นั้นเองค่ะ
อืมอ่ะสุดท้ายพี่เกดฝากบอกเลยครับสำหรับคนที่แบบเออยังแบบมี นู่นนี่นั่นเปรียบเทียบกันอยู่ว่าเออเนี่ยของเราก็เป็น
เปรียบเทียบก็เปรียบเทียบเถอะ
ชัดเจนชัดเกิน
จะทำอะไรทำไป
อืม
นะคะแต่หน้าที่ของเกดที่นี่คือเป็นครูและสอนแล้วปั้นปั้นให้เด็กเนี่ยไปโต ไปเกิดที่เมืองนอกเท่านั้นแหละ จะเอาอะไรอีก ไปละดู
โอ้
<laughs> ดูได้
ยเฮ้ยขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะ ให้กำลังใจอ๋อส่งกำลังใจให้ทหารเหรอ
นะ ค่ะ
อ่าได้ให้พี่ลูกเกดส่งกำลังใจให้ทหาร อ่ะตอนนี้เลยครับที่กำลัง
ค่ะ